สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง one พารวยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 13/8/68 สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็มาเลขนอกตาราง 66 นะครับ และเลขในตารางก็เข้าคู่ชุด 8338 นะครับ สำหรับช่อง YouTube one พารวยนั้นเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ ตัวเลขก็ได้คิดคำนวณมาให้ได้รับชมนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในงวดวันที่ 13 สิงหาคม 68 ก็ได้นำมาให้ได้รับชมนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบเลขนอกตารางและก็เลขในตารางตัวเลขนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปใช้นะครับ ต่อไปก็มาดูสถิติผลหวยลาวที่ออกไปแล้วก็ได้รวบรวมนำมาให้ดูนะครับว่าออกอะไรไปบ้าง 28/7/68 ออก 802 528 30/7/68 ออก 512 872 1/8/68 ออก 317 617 4/8/68 ออก 508 242 6/8/68 ออก 159473 8/8/68 ออก 979503 11/8/68 ออก 496683 นะครับ ก็เข้าไปบนล่างนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมา ส่วนวันที่ 13/8/68 ก็รอผลออกว่าตัวเลขจะมาตามที่ให้ไว้ในวันนี้หรือไม่นะครับ ก็รอลุ้นผลสำหรับแนวทางก็ลงไว้ก่อนที่ตัวเลขจะออกทุกครั้งนะครับ ก็ลงไว้ในช่วงเช้านะครับ ซึ่งผลรางวัลก็จะออกในช่วงหัวค่ำนะครับ ตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปก็สามารถรับชมได้นะครับ ว่าตัวเลขที่ให้ไปนั้นจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ต่อไปก็มาดูแนวทางเลขนอกตารางแล้วก็เลขในตารางตัวเลขนะครับ อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะจับเอาตรงไหนนะครับ เลขนอกตารางก็มีเลข 4 เลข 8 เลข 9 จับเป็นคู่ชุดวินก็เป็น 48 49 89 ถ้ามาเบิ้ลก็เป็น 44 88 99 นะครับ ซึ่งตัวเลขในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขนอกตารางในเลขเบิ้ล 66 นะครับ ส่วน 49 ก็ไปเข้าฝั่งลาวนะครับ ส่วนเลข เลขในตารางนะครับ ก็มีเลข2เลข1เลข0เป็นเลขวิ่งรูดนะครับ ส่วนคู่ประกบก็จะมีสีเหลืองก็คือเลข7เลข6เลข5เลข3ก็รอลุ้นผลนะครับว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ หรือท่านผู้ชมจะเอาสี เฉพาะในสีเหลืองหรือว่าจะเอา สีเหลืองไปประกบกับเลขนอกตารางก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไปใช้นะครับ ส่วนมาก ก็จะเข้าประมาณนั้นนะครับ ต่อไปก็มาดูแนวทางตัวเลขที่ได้จับตามตารางตัวเลขนะครับ ก็มาเริ่มที่หลัก เลข2นะครับ เลขวิ่งรูด2ก็ตั้งแต่20ถึง29นะครับ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29ก็ตัดมาเหลือ4คู่ชุดคือ27 26 25 23ก็เน้นไปที่คู่ชุด26แล้วก็23นะครับเลขพี่น้อง23ก็สำหรับในงวดที่ผ่านมาก็ เข้าชุดเน้น38นะครับ83ก็มารอลุ้นผลวันที่ 13/8/68 จะมาตามนี้หรือไม่นะครับก็รับชมเพื่อ เป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับก็ไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนะครับ ต่อไปก็ เป็นเลขวิ่งรูดในหลัก1นะครับก็ตั้งแต่10ถึง19 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ก็ตัด เลขวิ่งรูด ในหลัก1ก็เหลือ4คู่ชุดดังนี้คือ17 16 15 13ก็ตัดเหลือน้อยตัวลงไปก็เน้นไปที่คู่ชุด16และก็13ต่อไปก็เป็นเลขวิ่งรูดในหลัก0นะครับก็ตั้งแต่00ถึง09นะครับ00 01 02 03 04 05 06 07 08 09ตัดมาเหลือ3คู่ชุดคือ07 06 05ตัดเหลือชุดเดียวคือ06นะครับ เป็นชุดเน้น ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 13/8/68 นะครับ ต่อไปก็จับเป็นตัวเลขชุด3ตัวตามตารางตัวเลขนะครับตามที่เคยทำมา ก็จะมี4คู่ชุด นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวชุด3ตัว ก็จะมี305 516 627 617 เป็นแนวทางหวยลาวประจำงวดวันที่ 13/8/68 นะครับ ชุด 3 ตัวก็เน้นไปที่คู่ชุด 305 แล้วก็ 627 นะครับ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น ก็สามารถเข้าไปรับชมได้อีกหนึ่งช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube V พารวยก็ลงแนวทาง สูตรสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ก็เข้าไปรับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube V พารวย ส่วนช่อง one พารวยก็ลงแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ สัปดาห์ละ 3 ครั้งนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด 4 ตัวก็จะมี 4 คู่ชุด ดังนี้คือ 1305 2516 0627 2617 ชุด 4 ตัวก็เน้นไปที่คู่ชุด 2516 แล้วก็ 0627 นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวประจำงวดวันที่ 13/8/68 นะครับ ลงในช่วงเช้านะครับสำหรับการถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งผลรางวัลก็จะออกในช่วงตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง YouTube ช่อง one พารวยของเราด้วยดีตลอดมาสำหรับแนวทางตัวเลขก็ลงไว้ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ